ไหม หรือว่าตาลาย เต้นหน่อยสิ เต้นไม่เป็น สวัสดีค่ะ เต้นหมูเป็นไหมนะ พี่เต้นให้ดูหน่อย ขอบคุณนะคะ พี่เต้นให้ดูหน่อยดิ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เอ้า ก็ลดลงแบบปื๊ดเลย มาไวไปไวมาก คนดูมาไวไปไวมาก เสียงค่อย ใช่พี่ มันเสียงค่อย มันเสียงบอซัส เสียงมันพังแล้ว หาคนเบิ่ง ยังเอามาให้กินหน่อย อยากกินเห็ด ยังบ่ได้กินคนลาวใช่ไหม ไม่ใช่ คนไทยนี่แหละ หน้าเหมือนคนลาวเหรอ หน้าเหมือนคนลาวเหรอพี่ ทำไมคนดูขึ้นแบบเร็วแล้วก็ลดลงเร็วมาก ใช่ฝนตก อยากกิน เอามาให้กินหน่อย อ๋ออยากให้คนดูเยอะแบบเมื่อกี้จัง ขีดละร้อยขายอยู่หายาก โอ้ยตาย สวัสดีค่ะ เหงา เหงาอ่ะ คุยด้วยหน่อยดิ ไม่มีใครมิ้นคุยเลย มิ้นหน่อย หรือว่าตุ๊กตา ใช่เปล่า ชื่อหลิวค่ะ อยากได้ดอกกุหลาบจังพี่ ขอดอกกุหลาบหน่อยค่ะ เย็นนี้กินข้าว กินกับผัดกะเพรา ไปทุบกระปุกก่อน โอเคค่ะ จะรอนะ จะรอนะพี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักนะรักมาก ขอบคุณค่ะ น่ารักจัง ขอบคุณนะคะ ฝากส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะ สวยน่ารัก ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ สวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนดูที่เข้ามาใหม่ เสียงเบาไปหน่อยนะพี่ๆ ไม่เสียแล้ว ภาพเสียงชัดเจนจ้า จริงเหรอพี่ นึกว่ามันเสียงเบา สวัสดีค่ะ เต้นหน่อยครับ ได้หัวใจเต้นแรงก่อน จะเต้น พี่อยู่บ้านอะไร พี่อยู่บ้านไม่บอก ขอบคุณค่ะ คนชมก็น่ารัก น่ารักทุกคนเลย ขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ ยืนได้ไหม เดี๋ยวได้หัวใจเต้นแรงก่อนเดี๋ยวยืน ผมมัน มีแฟนยังโสด ดีค่ะ นั่งเฉยๆก็สวยขอบคุณนะคะ น่ารักขอบคุณค่ะ ช่องนี้อ่ะนั่งเฉยๆ นั่งเฉยมากช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำนั่งเฉยๆ ขอบคุณนะคะ น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ นั่งเป็นหุ่นเลยนะ ใช่ จริง นั่งเป็นหุ่นเลย ทำไมชอบนั่งหลังค่อม ฝนตกนะวันเนี้ย ตกทั้งวันเลย ก็เมื่อยอยู่ มานวดขาให้หน่อย เดี๋ยวนี้ มา มาค่ะ